แม้ว่า Mazda CX-3 ในปัจจุบันจะมีออปชันแน่นๆในราคาไม่ถึงล้านก็จริง แต่ย้อนไปปี สองพันสิบแปด พบว่าเคยมีรุ่นย่อยที่เป็นรุ่นท็อปเหมือนกัน ออปชันใกล้เคียงกัน แต่ราคาแพงกว่านี้ มาดูกันว่าราคาต่างกันแล้วจะได้อะไรกันมาบ้าง ต้องบอกกันก่อนว่าหลังจากปี สองพันสิบแปด เป็นต้นมา Mazda CX-3 ก็ไม่เคยมีการปรับหน้าใหม่แบบครั้งใหญ่เลย ดังนั้นนะครับก็เลยไม่มีอะไรที่ต่างกันแบบฉีกขาดอย่างเห็นได้ชัด จุดแรกเลยก็จะเปลี่ยนจากกระจังหน้าโครเมียมก็กลายเป็นสีดำเงา ซึ่งจะทำให้ตัวรถนั้นดูสปอร์ตยิ่งขึ้นอีกด้วย จุดต่อมาอยู่ที่โป่งล้อ แล้วก็ชายล่างนั้นก็ตกแต่งด้วยสีดำเงาทั้งหมด ซึ่งแน่นอนนะครับทำให้คาแรคเตอร์ของรถนั้นดูสปอร์ตยิ่งขึ้นอีกด้วย และบอกเลยนะครับว่าไม่ได้มีแค่นั้นนะ เพราะบนหลังคาเองรวมถึงกระจกมองข้างก็จะมีการรมสีดำด้วยเช่นกัน แต่จะบอกว่ามันไม่ได้แบบว่าแปะสติกเกอร์ธรรมดานะ แต่ลงทุนพ่นสีตามตัวเลยทำให้โครงรถตรงกลางนั้นกลายเป็นสีดำทั้งหมด ส่วนที่เป็นสีตามตัวรถนั้นก็จะใช้วิธีการเชื่อมเอา ก็ถือว่าเป็นการรมดำที่ค่อนข้างลงทุนสุดๆไปเลยเหมือนกันสำหรับล้ออัลลอยนั้นก็จะมีขนาด สิบแปด นิ้วเหมือนกันเลย เพียงแต่ว่ารูปทรงนั้นก็จะปรับให้ดูโค้งมนและเพรียวบางขึ้น แต่จะว่าไปแล้วมันแอบคล้ายๆกับโตโยต้ายังไงไม่รู้เนาะ หรือคิดว่าไงก็มาคุยกันได้เลยนะครับ สำหรับด้านหลังนั้นก็จะมีการตกแต่งกันชนที่วัสดุแตกต่างกันก็คือ ถ้าเป็นรุ่นใหม่ก็จะเป็นสีดำเงา รุ่นเก่าก็จะเป็นสีดำด้าน อันนี้ก็จะเหมือนกับชายล่างเลย ส่วนโลโก้ด้านหลังก็จะมีการเปลี่ยน emblem ตรงที่ว่าโลโก้จากเดิมนั้นก็จะเป็นแบบเอียง คราวนี้ก็จะมาเป็นแบบตรง พร้อมกับ SKYACTIV ที่มีการเปลี่ยนหน้าตาใหม่ก็คือว่าจากเดิมนั้นก็จะมีคำว่า SKYACTIV Technology คราวนี้ก็จะกลายเป็น SKYACTIV เฉยๆ เรียกได้เลยว่าตามยุคตามสมัยเลยนะครับ เพราะว่า Corporate Identity หรือก็คือเอกลักษณ์ประจำบริษัทก็เพิ่งเปลี่ยนแปลงไปเมื่อในปี สองพันสิบแปด นี้ แต่ว่าสำหรับ ซี เอ็กซ์ สาม นั้นก็อาจจะมาก่อนที่จะคาแรคเตอร์นี้จะเปลี่ยนแปลงเสียอีก สำหรับสีตัวรถนะครับ ถ้าเป็นปี สองพันสิบแปด ก็จะได้สีที่ทันสมัยในยุคนั้น ไม่ว่าจะเป็นสีขาวเซรามิกเมทัลลิกสำหรับใครอยากได้ขาวๆที่ไม่ต้องเสียเงินเพิ่ม หรือจะเป็นสีน้ำเงิน Eternal Blue ซึ่งจะเป็นสีน้ำเงินที่อาจจะขายไม่ค่อยดีนะ แต่ว่าค่อนข้างสวยอยู่เหมือนกัน และสีน้ำตาลไทเทเนียมแฟลชก็จะเป็นสีในตำนานอีกด้วย สำหรับรุ่นปี สองพันยี่สิบสาม ก็จะมีสีเฉพาะประจำยุคเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นสีเทาอมฟ้า Polymetal Grey สีเทานม Aero Grey และสีบรอนซ์ Platinum Quartz ก็คือสีออกแนวทองทองเบจเบจนั่นแหละครับโดยรวมนะครับก็ถือว่าสีนั้นจำนวนก็ไล่เลี่ยกัน แต่ว่าจะมีการปรับตามรสนิยมและความทันสมัยในยุคนั้นอีกด้วย ภายในห้องโดยสารนั้นก็จะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงแบบฉีกไปจากนี้นัก สิ่งที่เปลี่ยนแปลงอย่างเห็นชัดเลยก็คือ ตัวแผงแดชบอร์ดเองก็ตกแต่งวัสดุ Grand Lux เหมือนกัน ซึ่งจะเป็นแบบสัมผัสที่ดูหรูหรา แต่คราวนี้ก็จะมีการเปลี่ยนสีนั่นก็คือ ถ้าเป็นรุ่นมี สองพันสิบแปด ก็จะเป็นสีเทาธรรมดา แต่ถ้าเป็นรุ่นปี สองพันยี่สิบ ก็จะเป็นเทาเหมือนกัน แต่จะเจือฟ้าๆหน่อย พร้อมกับกรอบช่องแอร์ก็จะเปลี่ยนจากสีแดงกลายเป็นสี copper ซึ่งสมัยนั้นนะครับ Mazda ใช้สีแดงค่อนข้างบ่อยมากสำหรับใน Mazda หลายๆรุ่นอีกเช่นกัน ชุดเครื่องเสียงนั้นถ้าเป็นรุ่นปี สองพันยี่สิบสาม ก็จะรองรับ Apple CarPlay แบบไร้สายและ Android Auto มาจากโรงงานเลย แต่สำหรับปี สองพันสิบแปด ถ้าเกิดใครอยากได้นั้น ต้องซื้อเพิ่มครับ แต่ก็จะมีการชดเชยด้วยระบบนำทาง Navigator และช่องใส่ ซี ดี อีกหนึ่งแผ่นก็ถือว่าเป็นออปชันที่ปรับไปตามสมัยนิยมเลยนะครับ แถมยังลงทุนเปลี่ยนจากลำโพง หก ตำแหน่งเป็นลำโพง Bose ในรุ่นปี สองพันยี่สิบสาม อีกด้วย ถือว่าอะไรก็ตามที่กักนั้นก็ใส่มาให้ไม่มีขาดเลย แน่นอนว่าในปี สองพันยี่สิบสาม ก็จะมีการเพิ่มที่ชาร์จโทรศัพท์แบบไร้สายเพิ่มเข้ามา แต่ต้องทำความเข้าใจก่อนว่าในปี สองพันสิบแปด นั้นมือถือที่ชาร์จไร้สายได้ค่อนข้างน้อยเมื่อเทียบกับปี สองพันยี่สิบสาม ที่จะมีรุ่นและอะไรต่างๆที่เยอะขึ้นทำให้ออปชันพวกนี้นะครับดูแล้วน่าจะใส่มาให้เมื่อพร้อมจริงๆ ส่วนเบาะนั่งนั้นแน่นอนว่าถ้าเป็นรุ่นปี สองพันสิบแปด ก็ได้หนังแบบทั้งตัวเลย แต่ถ้าเป็นรุ่นปี สองพันยี่สิบสาม นั้น ตัวเบาะนั้นก็จะมาเป็นแบบหนังผสมกับผ้า ซึ่งวัสดุก็จะมีสัมผัสค่อนข้างนุ่มมือกันเลยนะครับ แต่ทั้งนี้นะครับ ถ้าเป็นเบาะคนขับนั้นในรุ่นปี สองพันยี่สิบสาม ก็จะสามารถปรับไฟฟ้าได้พร้อมปรับอะไรต่างๆได้ถึง สิบ ทิศทางเลย เรียกกันเลยว่าเป็นออปชันเด่นๆที่เฉพาะรุ่นนี้นะ แต่ถ้าเป็นปี สองพันสิบแปด นั้นยังไม่มีนะครับ ต้องรอรุ่น Exclusive Mode ในปี สองพันสิบเก้า ที่จะได้เบาะนั่งที่วัสดุดีกว่านั้นอย่าง Nappa แต่ว่าอันนั้นเป็นรุ่น Limited เลยไม่นับนะครับ ส่วนระบบความปลอดภัยนั้นมีการอัปเกรดแบบจัดเต็มชนิดที่ว่าใกล้เคียงกับรุ่นปี สองพันสิบแปด แต่จะมีฟังก์ชันที่ต่างกันไป คือไม่ได้แบบยกมาทั้งก้อนนะ อย่างระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผัน Adaptive Cruise Control สามารถทำงานได้ทุกย่านความเร็ว รวมถึงระบบช่วยเบรกอัตโนมัติที่จะมาเป็นแบบ Advanced แต่สิ่งที่ต้องแลกมานั่นก็คือไฟหน้านั้นจะยังคงเป็นแบบไฟสูงเปิดปิดอัตโนมัติไม่ใช่แบบว่าปรับการกระจายลำแสงแบบทั้งก้อนเหมือน Adaptive High Beam อย่างเช่นรุ่นปี สองพันสิบเจ็ด จนถึงปี สองพันยี่สิบ ก็เป็นออปชันที่ค่อนข้างไฮโซอยู่พอสมควรเลย เพื่อความยุติธรรมขุมพลังที่ได้นะครับ ก็จะมาเป็นแบบ สองจุดศูนย์ ลิตร SKYACTIV กำลัง หนึ่งร้อยห้าสิบหก แรงม้าแรงบิด สองร้อยสี่ นิวตันเมตร พร้อมเกียร์อัตโนมัติ หก จังหวะขับเคลื่อนล้อหน้าเท่ากัน เรียกได้ว่าเครื่องยนต์ที่ใช้ตั้งแต่ยุคแรกไปจนถึงยุคล่าสุดกันเลยทีเดียว อีกข้อต่างหนึ่งที่เชื่อว่าหลายคนนั้นอาจจะยังไม่รู้นั่นก็คือ ถ้าเป็น ซี เอ็กซ์ สาม รุ่นที่ผ่านมาก็จะมีฝาครอบเครื่องยนต์มาให้สวยงามเลย แต่ถ้าเป็นรุ่นปัจจุบันนั้นไอ้ฝาครอบดังกล่าวถูกถอดทิ้งครับ ใครสนใจนั้นก็สามารถไปเบิกอะไรของ Mazda ได้เลยสำหรับราคานะครับในรุ่น เอส พี ปี สองพันสิบแปด จะอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดหมื่นสามพัน บาท กับรุ่น Sport Lux ในปี สองพันยี่สิบสาม อยู่ที่ เก้าแสนเจ็ดหมื่น บาท ซึ่งจะมีส่วนต่าง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพัน บาท ซึ่งหลายคนบอกว่าออปชั่นก็ไล่เลี่ยกันนะทำไมราคาถึงต่างขนาดนั้น โอเค เราแตกรายละเอียดให้เลยนะครับแน่นอนว่าพอเช็คออปชันโดยรวมแล้วพบว่าการตกแต่งนั้นก็อาจจะไม่ค่อยต่างกันแบบชัดเจนเท่าไหร่นัก แต่ถ้าเป็นชุดเครื่องเสียงนั้นบอกเลยว่าสิ่งที่แลกมาก็ถือว่าเอาใจใส่เทคโนโลยีจริงๆ เพราะ สิ่งที่เป็นฮาร์ดแวร์นั้นก็จะถูกลดทอนลงไป และเป็นเน้นซอฟต์แวร์ที่จะทำให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น นอกจากนี้นะครับก็ยังมีบางอย่างที่รู้สึกว่ามีการเพิ่มเติมหรือตัดออกในภายหลังก็ถือว่าแฟร์ๆกันไปเนาะสำหรับการเปรียบเทียบของทั้งสองรุ่นก็จะมีประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดใครมีความเห็นยังไงก็สามารถมาคุยกันได้นะ หรือถ้าเกิดว่าใครอยากติดตามข้อมูลเกี่ยวกับ ซี เอ็กซ์ สาม นั้น ไม่ว่าจะเป็นประวัติที่ผ่านมารวมถึงการปรับอุปกรณ์ครั้งล่าสุดต่างกันตรงไหนก็สามารถคลิกลิงก์ไว้ตามที่ให้ได้เลยนะครับ แล้วรุ่นต่อไปจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาพบกันอีกทีหนึ่ง